เริ่มมาจากตอนที่เล่นซีรีส์เรื่องล่าสุดที่เรารับบทเป็นนักว่ายน้ำ แล้วมันจะต้องถอดเสื้อต้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องฟิตหุ่นแต่หลังจากนั้นพอเราเล่นแล้วมันก็ จะทิ้งมันก็เสียดายใช่ไหมฮะเพราะว่าเราเหนื่อยมาแบบ
ใช่
เหมือนตกนรกประมาณ 6-7 เดือน เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเราก็เลยต้องพยายาม maintain มันไว้ไม่ให้มันหายไปหายเหนื่อยครับถ้าทุกคนแบบได้ให้กระแสตอบรับที่ดีเราก็หายเหนื่อยจริงๆไม่หายเรายังเหนื่อยอยู่เลยครับ <laughs> เขาไม่แซวเขาก็เป็นกำลังใจให้เขาเห็นเราเหนื่อยเขาก็แบบ พยายามแบบอะไรอะออกกำลังกายเป็นเพื่อน
อ๋อ
<laughs> ก็ดีครับ
ก็คือส่วนมากเวลาเป็นแฟนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ออกกำลังกายด้วยกันอันนี้คือได้
ออกกำลังได้ ฟิต กินอาหาร healthy ด้วยกันได้
อืม
ปรับไลฟ์สไตล์ด้วยกันได้แต่ว่าจริงๆอ่ะฟิตมาไม่ได้เพื่อจะมาขายเซ็กซี่อะไรแต่เราฟิตเพื่อเราเป็นตัวละครตัวนั้นที่เราต้องแสดงเราอยากเข้าถึงบทบาทเราอยาก ถ้าเล่นเป็นนักกีฬาเล่นเป็นอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำไลฟ์สไตล์เราให้เหมือนตัวนั้นจริงๆเราคิดแค่นี้
ก็คือเราก็คือ
ใช่ตอนนี้ก็ดีนะครับก็เดี๋ยวจะมี กำลังเพิ่งถ่าย teaser ไปกำลังจะเปิดกล้องละครเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งใช่ กับทางพี่ชอต แล้วก็ เพลงก็ยังทำอยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์อะไรเงี้ยก็กำลังดีอยู่ในช่วงที่แบบ ได้ทำงานตามที่แบบหนำใจแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปจริงๆอยากทำอะไรทุกอย่างตลอดเวลาจนมันแบบ เอางี้ดีกว่าไม่ได้มีคิดว่าจะเพิ่มอะไรมีคิดว่าจะตัดอะไรดีกว่า <laughs> คือตอนนี้มันเยอะมากในหัวจนแบบคิดว่าโฟกัสไปทีละอย่างดีไหมอะไรเงี้ย